สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ครับ มากับเกมใหม่นะครับผม FIFA Online สี่ ซึ่ง FIFA Online สี่ นะครับเป็นเกมฟุตบอลซึ่งตอนนี้ครับ เขามีกิจกรรมฉลองครบรอบ ห้า ปีเกม FIFA Online สี่ นั่นก็คือ Five Year Anniversary Draw แต่กิจกรรมหลักของเราที่จะมาในคลิปนี้ก็คือ กิจกรรม Five Year Buddy ครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่จะให้ผู้เล่น สอง คนนะครับ ผู้เล่นด้วยกันจับมือกันทำ quest ไปด้วยกัน และได้ของรางวัลด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีการ์ดไอคอนด้วยครับ แต่ตอนนี้ quest ผมยังไม่ถึง แต่คลิปนี้นะครับ มันมีของหรือเรียกว่าแพ็คลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าคุณทำภารกิจถึง สิบ ภารกิจ คุณจะได้สิทธิ์ในการซื้อแพ็คนี้ในราคาลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งแสนห้าหมื่น เอฟ ซี เป็นแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอฟ ซี ครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดแพ็คอันนี้กัน โดยในแพ็คนี้นะครับจะมีของอยู่มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเงิน หรือการ์ดบวกแปด การ์ดโค้ดฝึกฝน แต่หลักๆนะครับ เราจะมารีวิวการ์ดลุ้นบวกแปดกันนะครับผม ซึ่งมีทั้งหมด สาม ใบ ลุ้นหนึ่งใบและได้บวกแปดแน่ๆสองใบครับผม มาซื้อกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เอาละครับ เราจะเน้นไปที่การ์ดนักเตะกันนะครับผม แพ็คนักเตะครับ เราจะลุ้นสามใบนี้กันนะครับ โดยขอเปิดใบนี้ก่อน มาดูกันครับว่าจะเกลือหรือไม่ ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่าคุ้มค่าไหม การลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คุ้มค่ากับการเติมหรือเปล่า มาใบแรกครับ การลุ้นบวกหกถึงบวกแปด โอเวอร์เอาเก้าสิบหกครับผม ไฟไหมไฟไหมโอ้มีไฟเกินพันล้านแล้วครับ บวกแปดนะครับ เอ่อ เวทแมนเหรอครับนี่ ตัวนี้ผมไม่คุ้นเลยครับ เป็นกองหลังของฮอลแลนด์นะครับ เอาเป็นปีลุ้นสี่ปีก่อนแล้วกันครับผม เป็น multi-class บวกแปดแน่ๆ แต่ overall เก้าสิบห้า บวก มาลุ้นครับผม ไปขอไฟใหญ่ๆ ไฟใหญ่ๆ โอ้ไม่ถึงหมื่น เอ็ม ได้เป็นบากาโยโก้นะครับ บวกแปด อืม ตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับ และตัวสุดท้ายนะครับ การ์ดใบสุดท้าย เป็น multi-class เหมือนกันมีลุ้นสามปี บวกแปดครับผม overall เก้าสิบห้า ขึ้น จะได้อะไรเอ่ย ไปลุ้นครับ ขอไฟใหญ่ๆ ไฟใหญ่ครับ ไฟใหญ่ โอ้ ได้เป็นเคเลนาบาสนะครับ บวกแปด นอกจากนี้นะครับ ในแพ็คก็จะมีการ์ด หนึ่งหมื่น เอ็ม การ์ดคูปองลดภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ดไอเทมอัปเกรดซ้ำนะครับ ทุกคาร์ดบวกหนึ่งถึงบวกห้า แล้วก็การ์ดแพ็คโค้ดนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เป็นไรนะครับ ไฮไลท์ของเราก็คือ สาม ใบเมื่อกี้ โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ มาเปิดเล่นกันได้ครับผมใครดวงดีอาจจะได้ถึงหลักหมื่นหรือแสน เอ็ม กันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะมีคอนเทนต์ฟีฟ่าสี่กันมากขึ้นนะครับเพราะผมกลับมาเล่นแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครถูกใจอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ